Toyota C-HR สองพันยี่สิบ Minor Change ใหม่ เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในยุโรป เพิ่มทางเลือกด้วยเครื่องยนต์ Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า C-HR สองพันยี่สิบ ในตลาดยุโรป ถูกเสริมด้วยเครื่องยนต์ Hybrid ความจุ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า วางจำหน่ายควบคู่กับเครื่องยนต์ Hybrid หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่ถูกปรับปรุงใหม่ มีกำลังเครื่องสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ทำให้ C-HR ใหม่มีเครื่องยนต์ Hybrid ให้เลือกถึง สอง รุ่น รุ่นเครื่องยนต์ Hybrid สองจุดศูนย์ ลิตร ยังมีการปรับปรุงพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ เพื่อให้การตอบสนองผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมด้วยช่วงล่างที่ออกแบบใหม่ เพิ่มความสบายในห้องโดยสาร ภายนอกของ C-HR Minor Change มีการปรับดีไซน์ไฟหน้า ไฟท้ายใหม่ มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน และไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ใหม่ ขณะที่ไฟท้ายถูกออกแบบให้ต่อเนื่องกับสปอยเลอร์หลัง เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและลงตัวยิ่งขึ้น เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกับเจ้า C-HR Minor Change นี้ ลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ